ไรอันซันฟอร์มนะคะ แก้มก็ได้เป็นแขกรับเชิญด้วยค่ะ
ศิลปินเขาจะแกล้งเขาจะอะไรเราอย่างเงี้ย
เตรียมใจอยู่แล้วเพราะเขาแกล้งแน่นอน เขาเขาขี้แกล้งกันอยู่แล้วสามคูณสามค่ะสำหรับใครที่มีบัตรแล้วก็รักษาไว้ให้ดีๆนะคะ
น่ากลัว เออ
แล้วก็แล้วก็มารอดูแก้มด้วยนะคะ แล้วก็รอดูไลอันซันฟอร์มด้วย แล้วก็ กลัวค่ะ เพราะว่าหนูเป็นแขกรับเชิญ ก็อยากจะได้เสียงกรี๊ดที่แบบเออจะได้แบบอุ่นใจขึ้นมาใช่
กำลังใจหน่อยเออ
ค่ะ
เห็นว่ามีคอนเสิร์ตนะเออ
มีคอนเสิร์ตด้วยค่ะ เป็นคอนเสิร์ตของไรอันซันฟอร์มนะคะ แก้มก็ได้เป็นแขกรับเชิญด้วยค่ะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
เออ กลัวไหมคะแขกรับเชิญแล้วแบบว่าศิลปินเขาจะแกล้งเขาจะอะไรเราอย่างเงี้ย
โอ้
เออ
ถามว่ากลัวไหม อันนี้เตรียมใจอยู่แล้ว เพราะเขาแกล้งแน่นอน
ใครที่แกล้งกว่ากันคะสามคนนี้
ค่ะ โอ้โห คือสามคนนั้นก็คือทั้งสามคนเลยค่ะ เขาเขาขี้แกล้งกันอยู่แล้วสาม
น่ากลัว น่ากลัวคือถ้าอยู่รวมกันนี่คือคูณสาม
ใช่คูณสามค่ะ
เออหาฝากแฟนๆเนี่ยใครมีบัตรแล้วใครมีบัตรอยู่ในมือทำไงดีห้ามพลาดเลยนะ
ฝากเลย ก็ห้ามพลาดค่ะ
เออ บัตรหมดแล้ว
บัตรหมดแล้ว
อ่าถือบัตรให้ดีๆเลยเก็บบัตรไว้เออ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่มีบัตรแล้วก็รักษาไว้ให้ดีๆนะคะ แล้วก็แล้วก็มารอดูแก้มด้วยนะคะ แล้วก็รอดูไลอันซันฟอร์มด้วย แล้วก็ กลัวค่ะ เพราะว่าหนูเป็นแขกรับเชิญ ก็อยากจะได้เสียงกรี๊ดที่แบบเออจะได้แบบอุ่นใจขึ้นมาใช่
กำลังใจหน่อยเออจะได้สู้เขาได้
ค่ะ จะได้สู้กันได้
ผลงานฝากผลงานหนูหน่อยลูก
ได้ค่ะ แก้มก็ฝากผลงานกับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ทุกๆคนเลยค่ะที่ติดตามแก้มอยู่นะคะ ก็ก็จะมีผลงานเร็วๆนี้ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็มีผลงานที่ปล่อยออกไปก็คือเป็นนางเอก เอ็ม วี ของซันนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ ก็ช่วยกันดูช่วยกันติดตามด้วยค่ะ